นอกจากพอใจในสิ่งที่มีแล้ว เราต้องพอใจในสิ่งที่ไม่มีด้วย เพราะสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ใจกว่า คือการเคยมี ความฝันคือสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นในขณะที่เรานอนหลับ และมีการผูกโยงเชื่อมต่อกับสิ่งต่างๆ ออกมาเป็นเรื่องราว โดยเฉพาะคนไทยส่วนใหญ่นั้น ที่มักจะนำเรื่องความฝันกับเรื่องตัวเลข หรือหวยมาผูกมัดเข้าด้วยกัน เนื่องจากในขณะที่คนเรานอนหลับพักผ่อนในยามค่ำคืน เราจะเหมือนคนที่ถอดเกราะออกจากร่างกาย อะไรที่เคยฝังอยู่ในใจ หรือสิ่งที่ไม่ได้แก้ไขให้รู้ร่วง ก็จะมาโลดแล่นในจิต ขณะที่เราหลับไหลอยู่ ฝันลักษณะนี้ไม่เป็นที่นิยมนำมาตีเป็นตัวเลข เพื่อนำไปเสี่ยงโชค เพราะจะเป็นความฝันที่ไม่มีแก่นสาร เป็นฝันที่ร่างกายและจิตใจ เราพะวงอยู่กับสิ่งที่เราทำอยู่ หรือสิ่งที่ยังไม่ได้ทำ ถึงแม้จะนำตัวเลขออกมา แล้วนำไปเสี่ยงโชคนั้น ก็ไม่สามารถที่จะมีโอกาสถูกรางวัลได้เลย ฝันเห็นเป็ด ได้จับเป็ด หรือได้กินเนื้อเป็ด ทำนายฝันได้ว่า ช่วงนี้ชีวิตคุณกำลังจะดำเนินไปได้ด้วยดี จากการช่วยเหลือของคนแปลกหน้า และจะได้รับข่าวดี จากญาติที่อยู่ทางไกลอย่างไม่ขาดสาย แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังให้เป็นพิเศษ คือเรื่องคำพูดอารมณ์ของตัวคุณเอง กับเพื่อนร่วมงาน หรือคนใกล้ตัว เพราะคำพูดไม่กี่คำอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะผิดใจกันขึ้นมา และให้ระวังคนที่เข้ามาประจบสอพอเอาใจคุณ คนคนนี้จะกลายเป็นหนามยอกอกของคุณ ในอนาคต และจะเป็นคนที่คอยเอาเปรียบคุณ โดยที่คนไม่รู้ตัวเลย ด้านความรัก คนโสดมีโอกาสสละโสด และจะได้พบเจอเพื่อนต่างเพศที่รู้ใจในอนาคต ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ให้หมั่นจับตาเฝ้าระวังพฤติกรรมเพื่อนสนิทของตัวคุณเอง เพราะเขามีส่วนในการทำให้ครอบครัวของคุณแตกแยก ด้านการงาน ให้เพิ่มความอดทนในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ถึงแม้จะเป็นงานที่ไม่ชอบ แต่ถ้าผ่านไปได้ รับรองการงานของคุณรุ่งเรืองแน่นอน การเงิน อย่าใจอ่อนให้ใครหยิบยืมง่ายๆ โดยไม่มีเหตุผล โดยเฉพาะเพื่อนเพศตรงข้าม เพราะคุณอาจจะไม่ได้คืน หรือได้คืนก็ต้องใช้เวลานาน แต่กลับกัน ถ้าคิดที่จะลงทุน ให้ลงทุนเกี่ยวกับสิ่งของที่มีต้นทุนน้อย เพราะสิ่งที่จะย้อนกลับมาหาคุณ คือกำไรและชื่อเสียงอย่างเซอร์ไพรส์เลย หากผู้ใดฝันว่าได้กินเนื้อเป็ด ผู้ฝันจะมีโชคลาภเพิ่มขึ้นมาเป็นระยะระยะ จะมีความรุ่งเรืองในอาชีพการงานในอนาคตอันใกล้ ผู้ฝันมีสิทธิ์ได้รับสิ่งของจากผู้ใหญ่ด้วยความเซอร์ไพรส์และเป็นที่ชื่นชอบของตัวคุณเอง ความรักของคุณมักจะมาในรูปแบบของความเห็นใจซะมากกว่า เงินทองมีรายรับที่ดีหาง่ายจ่ายคล่อง ตัวเลขที่ได้จากความฝัน เป็ดเท่ากับ 8 หรือ 2 ลูกเป็ดเท่ากับ 8 1 หรือ 2 จับเป็ด หรือได้กินเนื้อเป็ด เท่ากับ 7 5 8 หรือ 2 อย่าลืมนะครับ การจับคู่ตัวเลขนั้น มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง และองค์ประกอบในความฝันก็เป็นสิ่งสำคัญ ที่จะทำให้ตัวเลขของผู้ฝันมีความแม่นยำ ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ